รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Chinese for Career ค่ะ รายการที่จะนำทุกท่านนะคะ ไปเรียนรู้คำศัพท์ภาษาจีนกลางกันค่ะ เพราะเราเชื่อว่าคำศัพท์คือหัวใจหลักของภาษาจีนค่ะ โดยที่เรานะคะ จะมีอาชีพแต่ละอาชีพที่น่าสนใจค่ะ มาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ และเหมือนเดิมค่ะ คุณอยู่กับนุกณัฐอวัสยากิรติโพธิวงศ์ค่ะ
และพิมพรการันแสนกล้าค่ะ
คุณพิมพ์คะ
ค่ะ
อากาศมันร้อนมากเลยช่วงนี้
ใช่ร้อนมากเลยประเทศไทยเราเนาะ
ใช่ คือบางทีแบบว่าแค่ออกจากบ้านมา
เออ
ตื่นมาก็ร้อนแล้ว
ใช่ เหมือนร้อนทั้งปี <chuckles> มีแต่ฤดูร้อนใช่ไหม
ใช่ ร้อนทั้งปีร้อนตลอดร้อนอยู่ ใช่ คุณพิมพ์คะ อากาศร้อนแบบนี้มันจะต้องมีอะไรดับร้อนค่ะคุณพิมพ์
ค่ะ อืม ใช่ ต้องมีอะไรดับร้อนสักหน่อยแล้วเนาะ
แล้วคุณพิมพ์คิดว่าของยอดฮิตในการดับร้อนของคนไทยเราคืออะไรคะ
เอ น้ำแข็งไหม <chuckles>
น้ำแข็งเหรอ
น้ำแข็งไหม หรือยังไงดี
ก็ใช่แหละแต่มันจะมีอีกอย่างหนึ่งค่ะ
ไอศกรีมหรือเปล่าอ๋อ
ไอศกรีมใช่ คุณพิมพ์ชอบทำไอศกรีมไหมคะ
โอ้โหชอบมาก
อา
ของชอบเลย
เหมือนกันนุกเนี่ยคือเหมือนกันทานได้ทุกวันทั้งวันเลย
ทานได้ทุกวัน อ๋อ ใช
จนทำไมคะ
่
อยากจะเปิดร้านอีกแล้ว
อยากจะเปิดร้านอีกแล้ว
อา อยากจะเปิดร้านไอศกรีมเป็นของตัวเองค่ะอยากจะเป็นคน
โอเคโหขยันมากเลยนะเนี่ย อยากเปิดอ่าใช่
ทำทุกอาชีพอยากจะเป็นคนตักไอศกรีมดูบ้าง
อ่า แบบว่า feel แบบทำไอศครีมแบบ homemade เนาะขายแบบว่าต้องขายดีแน่ๆเลยอะใช่ไหม
Homemade ใช่ ถูกต้อง จริงๆไอศกรีม Homemade เป็นอะไรที่อร่อยมากเลยค่ะ
ใช่ อ่าแต่ว่าแบบบางทีเรา
อืม
อาจจะไปตีตลาดที่จีนด้วยหรือเปล่า
อาก็ดีนะ
เออ แบบสร้างรายได้ไงใช่ไหม
ใช่เพราะว่าไอศกรีม Homemade ของเราอาจจะทำเป็นรสชาติที่แบบว่าของคนไทยเนาะ
ใช่
แล้วก็ไปตีตลาดที่จีน
อ้อ ทุเรียนอย่างเงี้ยใช่ไหมรสทุเรียนโหคนจีนชอบมาก
อาถูกต้องใช่แล้วทีนี้ค่ะ เราเนี่ยก็อยากจะเป็นเจ้าของร้านไอศกรีมเนาะ
อ่า ใช
อ่ยากจะไปเปิดตลาดที่จีน แต่ไม่มีความรู้ค่ะต้องรบกวนคุณพิมพ์อีกแล้ว
อ่า โอเค ถ้าสมมติว่าเราจะทำธุรกิจเนาะแล้วก็จะไปตีตลาดที่จีนเนี่ยต้องไม่พลาดเรื่องการสื่อสารใช่ไหมตรงอ่าตรงนี้เนาะเราก็จะลองมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันพร้อมกับคุณนุกแล้วก็คุณผู้ชมที่ทางบ้านด้วยอืม
อืม ใช่ อา อืม ได้เลยค่ะยังไงฝากคุณพิมพ์ด้วยนะคะ
โอ้มันเป็นหน้าที่ของเราอยู่แล้วใช่ไหมอ่ะงั้นเรามาเริ่มกันเลยก่อนอื่นเนี่ยเราต้องรู้จักคำว่าไอศครีมกันก่อนว่าในภาษาจีนเนี่ยเราจะพูดว่ายังไงใช่ไหม
อืม ค่ะ อืม
คำว่าไอศครีมในภาษาจีนเนี่ยเราจะพูดว่า ปิงฉีหลิน พูดตามนะคะ ปิงฉีหลิน
ปิงฉีหลิน
ถูกต้อง ปิงฉีหลินน่ะคือไอศครีมค่ะ
อืมปิงฉีหลินไอศครีม
ใช่ ใช่
งั้นถ้าหนูได้ยินลูกค้าพูดคำว่าปิงฉีหลินก็คือไอศครีมเนาะ
อืม ไอศกรีมทีนี้มันมีหลายรสชาติเนาะคำว่ารสชาติในภาษาจีนเนี่ยเราจะพูดว่าโขเว่ยพูดตามนะคะโขเว่ย
โขเว่ย
ถูกต้องโขเว่ย
อ่าโขโขเว่ย
ใช่โขเว่ยใช่ค่ะถูกต้องถ้าคุณนุกได้ยินคำว่าโขเว่ยเมื่อไหร่เนี่ยมันก็คือหมายถึงรสชาตินั่นเอง
คือรสชาติอ่า อืม อ่าโขเว่ย
อืมใช่ ลูกค้าเนี่ยอาจจะถามถึงรสชาติต่างๆได้เดี๋ยวเราจะลองมาเริ่มที่รสชาติต่างๆของไอศกรีมดีกว่าเนาะ
อืม อ่าได้เลยค่ะ
อ่ะเพราะมีหลายรสมากเลยเราจะมาเริ่มกันที่วานิลาดีกว่ายอดฮิต้
อืม ได
อ่ะ basic เลยรสวานิลาในภาษาจีนนะคะเราจะพูดว่า香草味พูดตามนะคะ香草味
อ่า 香草味
味ถูกต้องอ่า
อ่าเซียงเฉาเว่ย
ถูกต้องค่ะ
รสวานิลา
ใช่วานิลา
ทีนี้ค่ะรสโปรดของนุกอาจจะยังไม่ใช่วานิลาเหมือนคนอื่นนุกชอบทานช็อกโกแลตอ่า
อ่า อ่า ช็อกโกแลตอ่าช็อกโกแลตในภาษาจีนเราจะพูดว่า巧克力味พูดตามนะคะ巧克力味
อืม เฉียวเคอรี่เว่ย
ถูกต้องถูกต้องค่ะ
ถูกต้องไหมคะ เฉียวเคอรี่เว่ย
ใช่เพราะว่าเว่ยมันก็คือรสชาตินั่นแหละ巧克力ก็คือช็อกโกแลต
อ่า เว่ยก็คือมาจากคำว่าเว่ยเต้าเอ้ยโขเว่ยอ่า
อ่าโคเว่ยใช่อ่าโคเว่ยถูกต้องค่ะต่อไปเราจะเป็นรสแบบมีรสชาติเปรี้ยวขึ้นมาแล้วอ่ารส
อ่าเป็นผลไม้ไหม
ใช่เป็นผลไม้รสสตรอเบอรี่อ่าสตรอเบอรี่อ่ารสสตรอเบอรี่ในภาษาจีนเราจะพูดว่าอ่า草莓味พูดตามนะคะ草莓味
อ่า สตรอเบอรี่โอเค อืม 草莓味
ถูกต้องรสสตรอเบอรี่อ่า 草莓
อ่า 草草莓味
味ถูกต้องค่ะอ่าส่วนอีกรสหนึ่งเป็นผลไม้เหมือนกันแต่อาจจะไม่ได้เปรี้ยวขนาดนั้นหอมหอม
อ่า ค่ะ อ่า รสอะไรเอ่ย
รสเมลอน
เมลอน
อ่าเมลอนอ่ารสเมลอนในภาษาจีนเราจะพูดว่ามี่กวาเว่ยพูดตามนะคะมี่กวาเว่ย
มี่กวาเว่ย
ถูกต้องมี่กวาเว่ยเมื่อกี้มีสองรสที่เป็นผลไม้จำได้หรือเปล่า
อ่า เอาละคุณพิมพ์ test กันอีกแล้ว
เออ
อ่าเฉาเหมยเว่ย
ชาวเหมเว่ยคือรสอะไรอ่ะรสสตรอเบอรี่แล้วก็
รสสตรอเบอรี่ ทีนี้รสเมลอน
เมลอน
มี่กว่าเว่ย
มี่กว่าเว่ยถูกต้องค่ะต่อไปอันนี้เป็นรสยอดฮิตในตอนนี้เลยบางคนเขาแบบรักสุขภาพไงก็
อ่ามี่กว่าเว่ย อืม รสอะไรเอ่ย
รสอะไรรสชาเขียวมัทฉะ
อามัทฉะ
อ่ามันมีความแบบว่ากลิ่นหอมเนาะแล้วก็มีความแบบเข้มข้นในตัวของเขาเอง
อืม ค่ะ ขออืมใช่
อ่ารสชาเขียวมัทฉะในภาษาจีนเราจะพูดว่าโมชา เว่ยพูดตามนะคะหมัวฉาเว่ย
โหม่ฉา
โหมฉา
เว่ย
เว่ยถูกต้อง
โหม่ฉาเว่ย
อ่าถูกต้องค่ะโหมฉาก็คือมัทฉะนั่นแหละ
อ่า อ่าโหม่ฉามัทฉะ
อ่ามัทฉะอ่ารสมัทฉะ
อ่าโหม่ฉาเว่ย
ใช
จริงๆแล้วอะค่ะคุณพิมพ์นุกแอบได้ยินมาว่าคนจีนเนี่ยเขาชอบทานมะม่วงมากๆนุกเคยไปจีน
่ ค่ะ อ่า อืม ค่ะ
อ่าแล้วแบบว่าเจอร้านที่แบบขายมะม่วงอะ
ค่ะ
เราขึ้นเป็นภาษาไทยเลยคำว่ามะม่วงอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยลองสอบถามมาแล้วก็ทราบมาว่าคนจีนชอบทานมะม่วงมาก
อ่า มะม่วง ใช่
แน่นอนถ้าเราเปิดร้านไอศกรีมต้องมีรสมะม่วงค่ะ
อ่า ค่ะใช่เลยคุณนุกรสมะม่วงใช่ไหม
อืม อืม
รสมะม่วงในภาษาจีนอ่ะเราจะพูดว่าหมางกัวเว่ยพูดตามนะคะหมางกัวเว่ย
หมางกัวเว่ย
ถูกต้องหมางกัว
อ่าหมางกัวเว่ย
อ่าหมางกัวก็คืออ่ามะม่วง
อืมหมางกัวมะม่วง
อ่าก็คือมะม่วงนั่นเองหมางกัว
หมางกัวเว่ย
ใช่
แล้วถ้าเป็นคุณพิมพ์
อ่า
ชอบรสชาติไหน
ถ้าเป็นพิมพ์ใช่ไหม
อืม
ก็มีความชอบเอ่อรสอ่าวานิลา
อื
อ่าเพราะว่ากินง่ายคลีนคลีนใช่ไหม
ม อ่ารสวานิลาคืออะไรนะคะ
อ่า เซียงเฉาเว่ย
เซียงเฉาเว่ยอ่า
เฉาเว่ยอ่าเซียงเฉาเว่ยแล้วคุณนุกล่ะ
จริงๆที่บอกไปก็คือช็อกโกแลตใช่ไหมคะแต่มีอีก่รสหนึ่งที่นุกชอบมากก็คือคุกกี้แอนด์ครีมค่ะมันจะมีความแบบ
เออ ใช ค่ะ อ่า
texture ได้เคี้ยว
ค่ะ อ่ารส cookie and cream ในภาษาจีนอ่ะเราจะพูดว่า曲奇奶油味พูดตามนะคะ曲奇奶油味
อืม ชีฉีหน่ายโยเว่ยอ่า
奶油味ถูกต้อง
ชีฉี
曲奇
หน่ายโยเว่ยคือ
ถูกต้อง
รสคุกกี้แอนด์ครีมอ่า
ใช อ่าต่อไปอันนี้เออคนจีนจะชอบแล้วรสเนี่ย
อะ
คนจีน
มะม่วงไปแล้ว
เออมะม่วงไปแล้วคนจีนก็ชอบ
แล้วรสอะไรอีกนะที่คนจีนชอบ
อันเนี้ยแบบว่าชอบกันมากเลยนั่นก็คือรสทุเรียนอ่า
ทุเรียนอ่า
รสทุเรียนคนจีนน่ะชอบมากๆเลยเนาะ
เป็นผลไม้ขึ้นชื่อของไทยด้วยอ่า
ใช่แล้วค่ะรสทุเรียนในภาษาจีนนะคะเราจะพูดว่าหลิวเหลียนเว่ยพูดตามนะคะหลิวเหลียนเว่ย
หลิวเหลียนเว่ย
ถูกต้องหลิวเหลียนเว่ย
อ่า หลิวเหลียนเว่ย
ใช่
อ่า
อ่าโอ้
ทีนี้อยากเข้าสู่รสเปรี้ยวๆบ้าง
เปรี้ยวๆอ่ะเปรี้ยวๆก็ต้องเป็นรสมะนาว
อ่า ได
อ่ารส้มะนาวก็ขายดีเหมือนกันเนาะแล้วก็อีกอันหนึงด้วยเลยละกันรสบลูเบอรี่
อืม บลูเบอรี่โอเคค่ะ
อ่ารสมะนาวมาเริ่มที่รสมะนาวดีกว่ารสมะนาวในภาษาจีนนะคะเราจะพูดว่าหนิงเหมิงเว่ยพูดตามนะคะหนิงเหมิงเว่ย
หนิงเหมิงเว่ย
ถูกต้องก็คือรสมะนาวส่วนรสบลูเบอรี่เราจะพูดว่าหลานเหมยเว่ยพูดตามนะคะหลานเหมยเว่ย
อืม อืม หลานเหมยเว่ย
ถูกต้องอ่า
อ่าหนิงเหมิงเว่ยคือรสมะนาว
ใช่ รสมะนาวค่ะ
หลานเหมยเว่ย
คือรสรสอะไรบลูเบอรี่ถูกต้อง
บลูเบอรี่ ทีนี้มีอีกรสชาติหนึ่ง
อ่า
รสมิ้นท์
รสมิ้นท์
อ่าคุณพินทานไหมคะรสมิ้นท์
อ่า รสมิ้นท์อันนี้อาจจะไม่ใช่ทางน่าจะยังเข้าไม่ถึงแต่ว่าหลายๆคนอ่ะชอบใช่ไหมหลายๆคนชอบก็
อืม อืม
อาจจะเป็น เริ่มที่รสกาแฟก่อนเพราะว่า
อาใช่มีรสกาแฟด้วยที่คนอาจจะชอบ
อ่าก่อนก่อนอ่าในช่วงนี้เนาะเขาก็ฮิตกินแบบกาแฟรสมิ้นท์ใช่ไหมใช่ไหมอ่ะเริ่มที่รสกาแฟกันก่อนรสกาแฟในภาษาจีนนะคะเราจะพูดว่าคาเฟเว่ยพูดตามนะคะคาเฟเว่ย
อืม อืมใช่ คาเฟ
ใช
เว่ย
่
อาคาเฟ
อ่าส่วนส่วนรสมิ้นท์ที่คุณนุกถามเมื่อสักครู่นี้เนาะคุณนุกชอบรสมิ้นท์ด้วยไหมคะ
เว่ย ไม่ชอบค่ะจริงๆแล้วเพื่อนชอบ
เออมันแบบว่าถ้าคนเข้าไม่ถึงจริงมันอาจจะยังยังรอก่อน
อืม มันจะมีความ ใช่ยังเดี๋ยวไปก่อนแล้วกันไปกินรสอื่นก่อนแล้วกัน่อา
<laughs> อ่าใช แต่ว่าพิมพ์ก็ไม่ได้ไม่ได้เลยอะรสมิ้นท์มันมันเย็นฟันนิดนึง
อืมๆๆ
<laughs> รสมิ้นท์ในภาษาจีนนะคะเราจะพูดว่าปั้วเหอเว่ยพูดตามนะคะปั้วเหอเว่ย
<chuckles> อืม อืม 薄荷味
ถูกต้อง
อา薄荷
เหอเว่ยใช่
味ก็คือรสมิ้นท์แต่ถ้าเป็นคาเฟเว่ย
รสมิ้นท์ ก็จะเป็นรส
กาแฟ
กาแฟอันนี้จะง่ายหน่อยอ่า
อา ใช่ทีนี้ค่ะคุณพิมพ์เราได้คำศัพท์เรื่องรสชาติไปเยอะแล้วทีนี้ลูกค้าเข้ามาแล้วอยากจะถามลูกค้าค่ะว่าชอบรสอะไรคะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ
จะถามยังไงดี
อ่าต้องถามแบบนี้เลย你喜欢什么口味的冰淇淋
อืม
ไปทีละสองขยอ่าสองพยางค์ก็ได้
อืม
你喜欢
你喜欢
什么
什么
口味
口味
的冰淇淋
的冰淇淋
ถูกต้องรวมกันก็จะกลายเป็น你喜欢什么
อืม 你喜欢什么
口味
口味的
的冰淇
冰淇淋อา
淋ถูกต้องชอบไอศครีมรสอะไร
你喜欢什么
什么口味的冰淇
口味的冰淇淋
淋ถูกต้องค่ะ
Oh my god ยาวมาก
<laughs> ยาวมากยังคงคอนเซปต์
อืม
อ่ายังคงคอนเซปต์ใช่แล้วค่ะคุณนุกไอศครีมเดี๋ยวนี้มันก็มีหลายแบบใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นทั้งแบบโคนหรือแบบถ้วยถ้าเราอยากจะถามลูกค้าว่าเอาแบบโคนหรือแบบถ้วยดีเราจะพูดว่ายังไงดีเราจะพูดว่า你要甜筒还是杯装พูดตามนะคะ你要甜筒还是杯装
อาใช่ อืมค่ะ อืม อืม 你要甜筒还是杯装
还是ถูกต้องอ่าแบบโคนหรือแบบถ้วยด
อา อื
ี
ม你要甜筒还是杯装
ถูกต้องค่ะคำว่าเถียนถงเนี่ยแปลว่าแบบโคน
อืม อืม อืม
คำว่าเปจวงเนี่ยก็คือแบบถ้วยนั่นเองอืม
อืมแล้วถ้าเราอยากจะถามลูกค้าว่าเอากี่ลูกดีคะ
อ่า อ่าถ้าถ้าถ้าจะถามลูกค้าว่าเอากี่ลูกดีเราจะถามว่าหนีเย่าจีฉิวปิงฉีหลินพูดตามนะคะหนีเย่าจีฉิวปิงฉีหลิน
อืม อืม 你要几球
อ่า
冰淇淋
ถูกต้องค่ะ
อา 你要几球冰淇淋
จีฉิว อ่าถ้าอ่าถ้าสมมุติเราจะบอกว่าหนึ่งลูกแล้วกันใช่ไหมในภาษาจีนเนี่ยเราจะพูดว่าอี้ฉิวพูดตามนะคะอี้ฉิว
อา อืม อืม 一一球
ถูกต้อง อี้ฉิวหนึ่งลูก
อืม 一球หนึ่งลูก
อ่าใช่แล้วค่ะ แล้วถ้าสมมุติเราสองลูกอ่า
อืม
สองลูกเนี่ยเราจะบอกว่า
อืม
เหลี่ยงฉิวพูดตามนะคะ
อืม
เหลี่ยงฉิว
两球
อืม เหลี่ยงฉิวก็คือสองลูกแล้วถ้า
两球สองลูก 一球หนึ่งลูก 两球สองลูก
ใช่ สามลูกก็จะเป็นซานฉิว
อ่า
พูดตามนะคะ ซานฉิว
三球
ใช่
อ่า一球
หนึ่ง
两球
อ่าสอง แล้วก็
三球
สามนั่นเอง
อ่า
อ่า แล้วค่ะ แล้วถ้าลูกค้าเนี่ยต้องการสองลูก
อืม
แต่คนละรสชาติก็จะพูดแบบนี้我要两球
อืม อ่าใช่แน่นอน อืม
不同口味พูดตามนะคะ我要两球不同口味
อืม 我要两球不同口味
不同口味คำว่า 不同เนี่ยแปลว่าต่างกันอ่า不同口味ก็คือรสชาติแตกต่างกัน
อ่า อืม อ่า อืม 我要两球不同口味
ใช่ ถูกต้อง พอได้ไหมคุณนุก
พอได้ค่ะ
<laughs> พอได้แล้ว
พอได้แล้ว
<laughs> พอได้แล้ว เพราะเยอะเกินไปแล้ว
พอ พอได้แล้วไม่ต้องไปหาอาชีพอื่นทำแล้วดีไหมแต่ก็ไม่ดีอยากจะเหลวคุณพิมพ์ไปเรื่อยๆค่ะแล้ววันนี้เราก็ได้คำศัพท์เกี่ยวกับอาชีพพนักงานขายไอศกรีมไปเยอะมากๆเลยนะคะก็หวังว่าทุกคนจะนำกลับไปฝึกฝนกันบ่อยๆนะคะค่ะแล้วตอนนี้ก็ได้เวลาไปเที่ยวกันแล้วค่ะไปเที่ยวกันที่สาธารณรัฐประชาชนจีนค่ะกับช่วงหาที่เที่ยวค่ะ
อ่า ใช่ อ่า อ่า โอเค โห ดีใจมากเลยเนี่ย อืม ค่ะ
หาที่เที่ยว หาที่เที่ยววันนี้จะพาไปรู้จักกับเขาหวงซาน เทือกเขาหวงซานตั้งอยู่ทางตอนกลางของประเทศจีน ในมณฑลอันฮุย อยู่ในเขตอากาศโซนร้อนแถบเอเชีย ยอดเขามีความสูงเหนือระดับน้ำทะเล หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ เมตร มีพื้นที่กว่า หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ตารางกิโลเมตร ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นหวงซานห้าร้อยลี้ เป็นดินแดนสุดยอดของเขาหวงซาน อุดมด้วยความงามทั้งสี่ประการ ได้แก่ สนประหลาด หินพิสดาร มหัศจรรย์ทะเลเมฆ และแหล่งน้ำพุร้อน ที่ถือว่าเป็นชื่อเสียงของเขาหวงซานแห่งนี้ นอกจากความงามตามธรรมชาติแล้ว ที่นี่ยังเป็นสถานที่พักผ่อนและตากอากาศ เป็นแหล่งวัฒนธรรมความเชื่อของศาสนาเต๋าและพุทธที่สำคัญอีกด้วย
ค่ะแล้วนี่ก็คือรายการ Chinese for Career นะคะ รายการที่เราเชื่อว่าคำศัพท์คือหัวใจหลักของภาษาจีนนั่นเองค่ะ หวังว่าทุกคนจะนำกลับไปฝึกฝนกันเรื่อยๆนะคะ และทุกท่านค่ะสามารถรับชมรายการย้อนหลังค่ะได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี ค่ะ แล้ววันนี้หมดเวลาของความสนุกแล้วค่ะ เราสองคนขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ